พี่น้องพี่น้องอาหารจานด่วนจ้า นี่อัน ยายอันอยากกินคือจะกินแบบว่าคันสิทอดไข่เจียวมันก็มีแต่น้ำมันเนาะยายก็เลย ออมไข่แม่พี่น้องเคยได้กินบ่ คือเคยออมแตะโตมันบัดนี้สิออมไข่มันพี่น้องนี่นี่นี่ ใส่ผักอีตูต้นหอมพี่น้อง ตำเครื่อง แกงบักพริก อันตะไคร้แล้วก็หัวหอมแดงตำนี่ ใส่ผงชูรสแป้งนัวธรรมดานี่ล่ะน้ำปลา นี่ล่ะ แซ่บดีล่ะ เห็นบ่ เห็น มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินแล้วนี่แล้วแรงของยายแล้ว บ่ได้ยากมากมาย เฮ็ดมาใหม่ๆฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดอยู่เด้ ผู้เฒ่ากินจั่งซี้ก็ดี อันนี้แก้ว บองด้วย จ้ำเป๊ะๆ มันฮ้อนเด้อพี่น้องกินคำใหญ่บ้านใดเด้อจ้า ลวกลิ้นลูกลิงจ้า แซ่บเด้อล่ะข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ฮ้อนดิ เฮ้ยฮ้อน แซ่บเหมือนกันจ้ะ ตัวกับไข่แซ่บเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันเด๊ะเลย <laughs> อร่อย อร่อย ใส่ต้นหอมผักอีตูใบแมงลักเข้าไป อร่อย หอมตะไคร้หอมหัวแดง เผ็ดนิดหน่อย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย คุยแก้วเข้าไป ข้าวฮ้อนๆสุดยอด ตำนี่เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกันเด้อจ้า สบายดีจ้า